นี่เนาะ ข้าวต้มกุ้งเฮา ไปเฮ็ดมาว่าหั่นเหี่ยแตกเหี่ยแตน อืม นี่ใส่ไข่ลงไปพร้อมเด้ กุ้งใส่ไปสี่ตัวนี่ เพิ่งไปซื้อมามื้อนี้ล่ะจากโลตัสกุ้งเนาะ กุ้งยั่วๆเลย นะอืม อืม ซูมเข้าไปอีก ตอนนี้จักโมงจักทุ่มจักยามแล้วนี่ ข้าวต้มกุ้งวันนี้ใส่กุ้งสี่ตัวใส่ไข่หน่วยหนึ่งแล้วก็ผักเนาะผักนี่จะเป็นผักสลัดลีเนาะใส่ไปก้านบักใหญ่หนึ่ง ผักสลัดลีคือคือผักกัน ยังก่อน ขึ้นช่าย มันต้นใหญ่ อืม แซ่บตัวละ อืมสดร้อนๆแก้โควิดโคโรนา แล้วก็จะกินกับไข่เค็ม เนี่ย ไข่เค็มขนาดหลักเลย เป็ดน้อย แคบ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  ไข่เค็ม ยางเลน ไข่เค็มยางเลน เนาะ อืมมันเหมือนอายุสิบหกพฤษภา อืมเล็กหลายมืออยู่ไข่เค็มตรงฝากกินยิ่งทิมไปโดนยิ่งเข้ม นะครับ มากินกันเนาะนี่กุ้งยั่วๆ กุ้งนี่ว่าสิมา ซื้อมาเฮ็ดอัน กุ้งผัดสตอนะอืม กุ้งผัดสตอสตอผัดกุ้ง แล้วกับผลไม้เนาะ ผลไม้นี่ลูกไหน ลูกไหนจากอเมริกา เป็นไงล่ะลูกไหน โอ้ยเปิดถือทางมัน ถือจ้ะ นั่น คือบุกเบนเนาะ ลูกไหน เป็นสมสมหวานหวานดอก อืม มากันนี่ เอางีมดาก นี่หน่วยมัน ลูกไหน นี่นี่ เนาะ เอากินกันเลยดีกว่าเฮา เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งกล่องก่อน เวิบเวียนหัวจักหน่อย อืม จากกล่องแล้ว อืม กินวิตามินซีซะหน่อยสิ วูดดี้ซีล็อก ที่สู้ที่สู้อยู่ไหน ทั้งรอเบิ่งว่ามื้อแลงสิมีควันบ่ จุดทานอย่างนี้ควันนี่ก็ ลดทันทีจ้ะเอาน้ำไปลดทันทีจ้ะ ดับทันที อืม ใส่แล้วแนวใส่ เขาต้องมีแนวใส่ขยะเขาเดี๋ยวพอเขามีเปลือกกุ้งเปลือกไข่เนาะ นี่ถุงใส่ขยะเขา เขาใส่เปลือกกุ้ง เขาใส่เปลือกไข่เค็มที่กินเสร็จแล้วนี่ ตัดครึ่ง ว้าว เยี่ยมว่าสัน อืมเดี๋ยวสิซูมให้เบิ่ง เนาะ อืม ซูมให้เบิ่งความเยิ้ม ของไข่เค็ม เดี๋ยว อืม มันก็เป็นเยิ้มๆเบิ่ง เห็นปะ เยิ้มๆเลยไข่เค็ม ไข่เค็มยางเลนเนาะ นี่ กินอันนี้กับไข่เค็ม ข้าวต้มกุ้ง ซื้อมาหลายมื้อแล้วเบิ่งเด้อว่ามันสิเค็มบ่ อืม แบบ บ่ทันเค็มคัก แต่ว่าขันบ่ฟ้าวกินเนี่ย ทิ่มไว้หลายมื้อยิ่งจะเค็มคักกว่านี้ อืม อันนี้ใส่ไข่เป็ดลงไปน้ำ อืม ร้อนๆ อืม ข้าวต้มกินกับไข่เค็ม อืม ตอนนี้จักทุ่มจักย่าม สองทุ่มกว่าจ้ะ ยามแลงยามง่ายเนาะ อืม ไข่เค็ม ข้าวต้มไข่เค็ม อืม มื้อนี้ลืม ลืมพิมพ์หัวขา หัวข้อ ข้าวต้มกุ้งเนาะ มากินข้าวต้มกุ้ง กับไข่เค็ม อืม น้องรอดเนาะ อืม น้องรอดจากสปป.ลาว มามากินนั่นข้าวต้มนำกันฮ้อนๆ สด ข้าวต้มกุ้ง กินกับไข่เค็มเข้ากันอยู่เด้ ไข่กับว่าท่านเข้มหลาย ถ้าทิมไปโดนก็นี่ก็สิเข้มค่ะก็นี่ ข้าวต้มใส่หอดไข่เป็ด ตอกไข่เป็ดลงไปน้ำ อืม ใส่อันยังก่อนเซลลี่ เซลลี่แท้นั่นผักขึ้นฉ่าย ผักขึ้นฉ่ายไง โลตัสมันลดราคา เหลือแค่สิบสี่บาท เลยเอาซื้อดีกว่า น้องน้ำ น้องน้ำขวัญฤทัย น้ำแม่น้ำ น้ำไปยังกิน กินหอดสัว กินหอดมอสามทับหนึ่ง ช่วงนี้กับ ปิดเทอมยาวๆ ปิดเทอมยาวไปเลย ย่ามใดบุจะได้เปิดเทอม ว้ากินกุ้งก่อน กุ้งกุ้งอือหือกินหัวมัน อืม ดูดกินมันกุ้งก่อน อืม นี่จากนั้นค่อยกินตัวมัน อืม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 ต้องตาย ปอกเปลือกอ่ะ อ้าว กระดาษทิชชู่หมด กินวิตามินซี <coughs> กินเป๊ปซี่น้ำ เป๊ปซี่แม็ก หวานไม่มีน้ำตาล ไข่เค็มแซ่บมึงน้ำยังมันบ่ ไข่เค็มอุ๊ย ไข่เค็มนี่ยำก็ได้เนาะ ยำไข่เค็ม ตำไข่เค็ม อืม ไข่แดงมันจังแซ่บ อืม ไข่แดงเป็นไส้ๆ อืม อืม ร้อน ก็อร่อย อืมกุ้ง นี่ ใส่กุ้งลงไปสี่ตัวเนาะ อืม มัน หัวกุ้งมันดี อืม อืม หมดไปแล้วสองตัว สำหรับกุ้งเนาะ อืมกระเด็น อืม อืมชุ่งหมด โอ้ สดน้ำไหล อืมกุ้งตัวสุดท้าย นะ เท่เด้กุ้ง กุ้งโลตัส อืม อืม หายจุดเสร็จมั้ง โอเคเนาะ ตอนนี้ก็กินหมดแล้ว เป็นที่เรียบร้อยข้าวต้มกุ้งเนาะ แล้วก็ไปล้างถ้วยล้างบวงบัดเนี่ย อืม ไปล้างถ้วยล้าง ก่อนไปกินหมากอันนี้กัน ไม่รู้ว่าลูกไหน หาแนวเสียด ลูกไหนอเมริกา นี่ ลูกไหน ลูกนี่ละ อืมเบิ่งข้างในมันอุ้ย เบิ่งข้างในเบิ่งข้างใน แดง แดงทั้งนอกทั้งใน กรอบๆสมๆหวานๆอืม เบิ่งเนื้อมัน เนื้อมันแดง อืม กรอบๆ สมๆ อืม เนื้อแดงครับ เลือด อืม เป็นกรอบกรอบกรอบ ให้เบิ่งอืม ส้มๆเปรี้ยวๆฝาดๆก็มีหลายรสค่ะ อืม โอเคเนาะ อิ่มแล้ว อิ่มแล้วไปล้างถ้วยล้างชามได้ เสร็จนี่กัน โอเคเนาะไปแล้ว บ๊ายบาย